เพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้สี่มุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้นะพระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์อย่างไงโพชฌงค์บริบูรณ์อย่างไง,ง,ไงวิมุตต์เกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะ เธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่าการทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ปิกสูน้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติ